บทที่1ดอกสร้อยแสนงาม บ่ายวันหนึ่ง คุณครูใจดีนั่งคุยกับเด็กๆใต้ร่มไม้ และบอกเด็กๆว่าจะร้องเพลงเกี่ยวกับนกกาให้ฟัง กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อนเมื่อได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แชร์เชือน รีบเตือน พวกพ้องร้องเรียกมาเกลื่อนกลุ่มรุมล้อม พร้อมพรักน่ารักน้ำใจ กระไรหนาการเผื่อแผ่แน่ พ่อหนูจงดูก้ามันโอบอารีรักดีนักเอ๋ยเพลงที่ครูใจดีร้องชื่อว่า กาดำ เป็นบทดอกสร้อยของเก่าที่ไพเราะเด็กๆ ขอให้คุณครูช่วยสอนอ่านบทดอกสร้อย และคุณครูใจดีอธิบายเพิ่มเติมว่า บทดอกสร้อย กาดำ เป็นคำประพันธ์ประเภทกลอนดอกสร้อยคำที่สองของวรรคแรกใช้คำว่า เอ๋ยคำสุดท้ายของบทลงท้ายด้วยคำว่า เอ๋ยและใช้คำที่มีเสียงคล้องจองกันเป็นคู่คู่ เช่น เผื่อแผ่แชร์เชือน พวกพ้องร้องเรียกเกลื่อนกลุ่มรุมล้อม